พบกับช่องสวนธนาพาเพลินนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่2แล้วนะครับของช่องนะครับ วันนี้เราจะพามาทำ จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ สิ่งที่เราต้องการนะครับ จากจุลินทรีย์ตัวนี้ก็คือตัวของฮอร์โมนอ๊อกซินนะครับ เราพาก่อนหน้านี้นะครับ เราทำคลิปฮอร์โมนไปแล้ว2ตัวนะครับ นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ ฮอร์โมนอ๊อกซินนะครับ จะผลิต จากรากของพืชนะครับรากของกล้วยนะครับ ผลิตจากส่วนรากนะครับ แล้วก็ส่งขึ้นไป สะสมนะครับ เยอะส่วนบนนะครับ ช่วยกระตุ้นนะครับ ช่วยกระตุ้นให้พืชเจริญเติบโตนะครับ บำรุงต้นนะครับ กระตุ้นให้เกิดรากนะครับ คือเข้าใจง่าย ๆ ก็คือพืชเวลาพืชแตกราก แตกรากคือแตกยอดนะครับ รากแตกยอดแตกนะครับ สิ่งที่เราจะนำมาใช้นะครับ ก็คือหน่อกล้วยนะครับ หน่อกล้วยเลือกที่เป็น เขาเรียกหน่อดาบนะครับ นี่ครับมีใบประมาณสัก 3-4 ใบนะครับ ใบยังแหลมๆอยู่นะครับ เอาทั้งหมดเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องมีนะครับ2ก็คือ น้ำตาลนะครับ น้ำตาลทรายแดงนะครับ1กิโลนะครับ แล้วก็แอลกอฮอล์นะครับ วิธีเก็บหน่อกล้วยนะครับ เราจะต้องเก็บก่อน พระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ก่อนจะมีแสงแดดนะครับ เพราะว่าอ๊อกซินเขาจะ ไม่ถูกกับแสงแดดนะครับ ครับ อ้าวนะครับ วิธีการทำนะครับ ตัดหน่อกล้วยมานะครับ ไม่ต้องล้างนะครับ อันนี้ผมแค่เช็ดออกนะครับ ไม่ต้องล้างนะครับ ใช้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เคาะดินออกนะครับ หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ บางเท่าไหร่ได้ยิ่งดีนะครับ จะได้ง่ายต่อการสกัดนะครับ หั่นเอาทั้งหมดเลยนะครับ เอาทุกส่วนเลย ไม่ต้องเอาเลือดนะครับ เลือดไม่มีประโยชน์ครับ <laughs> ส่วนใบก็เอานะครับ ฮอร์โมนเขายังอยู่นะครับ เรียบร้อย จากนั้นก็ใส่ในถังหมักนะครับ นี่เลย ถังแบบไหนก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆครับ ถังเล็กถังใหญ่ได้หมดนะครับ จากนั้นนะครับ นี่ใช้น้ำตาล จะใช้กากน้ำตาลก็ได้นะครับ แต่ว่า จุลินทรีย์เขาจะกินความหวานเป็นอาหารนะครับ ถ้าเราใส่กากน้ำตาล ซึ่งมีความหวานประมาณสัก 3-4 บิกนะครับ เมื่อเทียบกับ น้ำตาลทรายแดงโอ้เยอะไป หน่อเล็กใส่สักครึ่งกิโลก็พอนะครับ ถ้าหน่อใหญ่ก็ใส่กิโลนึงนะครับ ครับ แล้วก็ เป็นแอลกอฮอล์นะครับ ครับ นิดเดียว น้ำน้อย ใส่น้ำเข้าไปสัก1 ลิตรนะครับ น้ำน้อยนะครับ แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปอีกสัก1 ลิตรก็ได้นะครับนะ นี่นะครับ ก็จะพอดี เกือบท่วม ครับ แอลกอฮอล์ที่เราใช้เป็นแอลกอฮอล์ 70% นะครับ แอลกอฮอล์จะเป็นตัวที่ สกัดสารสำคัญออกจากพืชนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรเร่งด่วนนะครับ 24 ชั่วโมงเริ่มใช้ได้เลยนะครับ แต่ ให้ดีเต็มประสิทธิภาพก็หมักไว้สัก10 วันหรือ 20 วันนะครับ ถ้าถึง 20 วันก็ควรจะ คั้นนะครับ เอากากออกนะครับ กรองเอาแต่น้ำเก็บไว้นะครับ ใส่ขวด เก็บไว้ให้เรียบร้อยนะครับ อัตราการใช้นะครับ 2-5 ช้อนแกงนะครับ ต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ ผมเคยใช้ถึง 5 นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ พืชเจริญเติบโตดีนะครับ เหมาะสำหรับการใช้กับพืชช่วงที่กำลังเจริญเติบโตนะครับ เราจะต้องการเร่งรากนะครับ เร่งรากเร่งลำต้นนะครับ การทำงานของเขาก็ถ้าใช้คู่กับ ตัวไซโตไคนินที่เราสอนในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เขาจะทำงานร่วมกันนะครับ ถ้าใส่ หน่อกล้วยนี่เยอะนะครับ มันจะได้รากแล้วก็ได้ลำต้นนะครับ แต่ถ้าใส่ตัวนี้น้อย ใส่ไซโตไคนินเยอะๆ ตัวนั้นจะออกแขนงนะครับ แล้วก็มีวิธีการใช้มีสูตรอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็น <coughs> คลิปที่2แล้วนะครับที่เราทำนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามนะครับ ในช่อง YouTube สวนธนาพาเพลินนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยว ในคลิปต่อๆไปเราจะมีอะไรดีๆมาฝากเรื่อยๆนะครับ ในสวนธนามีกิจกรรมเยอะแยะนะครับ ที่อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ